สวัสดียามบ่ายจ้าทุกคน วันนี้มีผู้ช่วยมะขามของเราก็เลยเสร็จเร็วนะจ๊ะทุกคน มีแต่ฝักสวยๆจ้า ปีนี้ถ้าใครไม่กินจะเสียใจนะคะ เพราะว่าปีหน้าจะไม่ได้กิน เพราะว่าคุณตาตัดต้นแล้วจ้า
ผู้ซอยคักๆได้บ่แม่นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสิได้ฟักงามกว่านี้
ผู้ซอยคักๆได้นี่จ้ะพ่ออันนามาแน่ <laughs> ผู้ซอยคักๆได้นี่ซอยหมู่บ้านซอยประชาชนมาซอยลูกซอยเมียพร้อมบาทนี่เบิ่งเอาโลดมะขามสวยๆนะจ๊ะ
ได้แดดสิไล่เฮาอีกแล้วเด้อ
ใครสนใจสั่งจองได้จ้ะทักแชทมาเลยนะคะ ฟักสวยๆทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ใหญ่ๆอวบๆปีนี้มีแต่ฝักใหญ่ๆนะฝักเล็กไม่ค่อยมี
มะขามปีนี้แซ่บขนาดเด้อผู้ซอยผู้ซอยผู้ซอยซอยแกะ
หน่วยใหญ่ขนาดเลยจ้ะ
นี่มีไปใช้หมู
เนื้อหลายขนาดนะ
เจียว
อุ้ยสะอ่อน
พูดอยู่ข้างเทิง จักเหลียว
ผู้ปอกกับน้ำลายไหล หน่วยบดยาวแต่ว่ามันอ้วนนะพี่น้อง เนื้อหลายมะขามปีนี้เนื้อหลายจ้ะ หน่วยใหญ่ๆสวยๆนะ
ปีหน้าก็จะได้รู้แต่มันจะได้น้อย
ปีหน้าก็จะได้กินน้อย เพราะว่ามันตัดต้นออกจากหลังคาเนาะ นี่จ้ะทุกคน มาเด้อจ้ะ มาสั่งจองกันได้เลย ใครสนใจสั่งได้จ้า อันนี้น้ำปูนหมดเลยนะ สามกะละมัง สี่กะละมัง เดี๋ยวจะพาทุก อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล อันนี้น้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำเกลือค่ะ อยู่นี่อีกถังหนึ่งค่ะทุกคน ถังเขียวจะมองไม่เห็น นี่อีกค่ะ โอ้ยวันนี้กินแบบยาวๆไปเลยจ้ามะขามของเรา อันเล็กก็มีแต่จะไม่เยอะ
สามอ่อน
สั่งจองไว้ได้ใส่ตู้เย็นอัดฟิตไว้ก็ได้ค่ะ ไว้กินนานๆ จะไม่เสียง่ายนะคะทุกคน เราไม่ได้ใส่สีนะทุกคนนะ แบบธรรมชาติเลยนะคะ เราดองแค่น้ำเกลือกับน้ำตาลแบบธรรมชาติไม่มีสีค่ะ ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันบูดกันเสียอะไรทั้งนั้น
ถึงแน่นอนสิ้นเดือนแล้วก็มาแล้ว
แบบธรรมชาติสุดๆเลย นี่ โอ้ผู้เฮดกับน้ำลายไหล เพราะว่ามันสม สมแขวสมปากนั่นไหมจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอตัวก่อนนะคะ จะไปเป็นกำลังใจให้คนทำมะขามนะจ๊ะ ไม่ใช่ไปช่วยนะวันนี้